เดี๋ยว
ค่ะทำผักค่ะ
เอาห้ามเอากลับ
ครับผมนายเดชดวงหงวงครับตัวแทนจากอำเภอเสริงสางครับผมทำ ผมมาอยู่อำเภอเสริงสางได้สี่ห้าปีผมมาเริ่มทำผักเมื่อปีที่แล้ว
ยกชันยกชัน เออ
ซึ่งผักที่ผมทำอยู่ตอนนี้มีมะระ กับมะเขือ มะระกับมะเขือนี่ ผมเก็บมาแล้วมะระเก็บมาแล้วสองเดือนนะครับ
โอ้โห
ปกติ
แต่ปกติมันจะเก็บได้ประมาณสองเดือนนี่แหละแต่ว่ามันจะหมดอายุแล้วตอนนี้ผมมาใส่ปุ๋ยตัวนี้เพิ่มตอนนี้จะ ขึ้นมาเป็นเวลาสามเดือนนะครับตอนนี้
โอ้โห
เก็บได้ต่ออีกครับ
ต่อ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 อย่างเป็นเดือน
แล้วก็มีกล้วยด้วยครับที่ผม
กล้วยอันนี้นะ
ครับ
ผมไม่ยกแล้ว
ยกไม่ไหวแล้ว
อ่ะหน่อไม้ครับหน่อไม้
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเกสรโลกโทเป็นตัวแทนจากเสริงสาง
ชื่อหน่อไม้อะไรนะ
กิมซุง
กิมซุง ปลูกมาแล้วปีสองเดือน ตัดได้ตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไป อุ๊ย
แล้ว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 ไอ้ ไร่หนึ่งไร่หนึ่งตัดได้กี่กิโลคะ
ตอนนี้ที่เก็บ ที่ตัดได้ประมาณหนึ่งไร่แต่ที่ปลูกอีกประมาณสองสามไร่
กิโลละสามสิบ
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้ได้ใส่ปุ๋ยแนวนี้วะค่ะ
มันต่างจากเคมียังไงครับ
หน่อมันจะใหญ่กว่ามันจะเขียว มันต่างจากเคมีเคมีหน่อมันจะเหลืองเหลือง มันไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
อันนี้มันหน่อมันจะค้ำกว่า
ค่ะ
แล้วแล้วขนาดของหน่อนี่เป็นยังไงฮะ
ก็มันจะใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมน้ำหนักดีกว่าเดิม
ค่ะ
รสชาติรสชาติให้ชิมเลย
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ถามว่านอด
ยกยกยก
นอดกไหม
ดกค่ะ ต้องไปดูเอง
ไปเบิดเลยเด้อไปดูเมืองนอนนะจ๊ะ
แล้วท่านต่อไปครับเชิญครับ
โลโล ชื่อ มันฝรั่งมา ได้
ฮัลโหล
ได้สิบเดือน
สิบเดือน
ใส่ปุ๋ยมา ใส่ เบิดไปแค่สองสอบเลย
โอ้ยสิบสิบเดือนใส่ปุ๋ยสองกระสอบ
สิบสิบเดือนเหรอครับ ใส่ปุ๋ยสองกระสอบ แล้วแล้วเป็นไงประหยัดด้วยดกไหมดกไหม กดกดวันกดทูด้วยเพราะใส่ยังไงอ่ะหน่อไม้ฝรั่ง
ใส่ใส่ เงาละ เงาละหยิบ
อ่าเงาละหยิบละหยิบเงาละกำละกำ หยิบ งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
ไม่ แกไม่ได้หยิบอย่างนี้นะเออหยิบหยิบอย่างนี้เลยแกไม่ใช่กำนะแกหยิบใส่อย่างนี้
หยิบนี้ อ่า เหมือนเหมือนทางเหนือไหมยิบ
เออ ยุบ
ทางเหนือยุบแล้วก็ยวม ได้ไหมโอเค นะ
ค่ะ
อ่าตามนั้นแล้วแล้วแล้วมันต่างจากปุ๋ยเคมียังไงครับที่พ่อไปใส่
ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ไม่มันต่างกันยังไง
แล้วมันต่างกันยังไง
ต่างมัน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 เขียวดี
มันหน่อใหญ่
ครับ
มันหน่อใหญ่
หน่อใหญ่
ครับ
รสชาติ
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันกรอบดี
ถ้าถ้าคนอยากอยากจะรู้วันนี้เนี่ยอันนี้ขายด้วย
ครับ
ขายด้วยเนาะมัดละเท่าไหร่ นะ
อันนั้นสองกิโล
นี่ นะ
มัดละร้อย
มัดละ มัดละร้อยมัดละร้อยนะครับ
สองกิโล
สุดยอดเลย
อ่ะที่แน่ๆเนี่ยเจ้าของเขากินดิบๆให้ดูด้วยนะคะ
อ่ากินได้ด้วยนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะวันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวช่วงท้ายช่วงท้ายนะครับอีกอีกอีกหนึ่งท่านเนาะที่ใส่นะครับอ่ะพี่ผู้หญิงนะครับอันนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วเพราะว่าพูดไปแล้ว
กินได้ด้วย สดๆปลอดภัย ไม่ต้องค่ะแนะนำไปแล้ว
นะครับว่าพูดไปแล้วแล้วก็เอาไปใส่
ก็เสือ ต้องพิสูจน์
พิสูจน์ว่า เขาอยากให้ให้พิสูจน์เอาตัวค่ะกับตัวค่ะ
เป็นไงจะลอง
นิดนะ
ทดลองทานดูค่ะ
บอก
ถามหน่อยที่เขาอร่อยค่ะ
ได้ ได้ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมฮะไม่ได้ใส่เลย
ใส่เลย
เพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับถ้าใครอยากจะได้แล้วก็กินได้เลยแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับมีมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้หกสามสามมาด้วยนะครับวันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงแจกนะครับ ของนะครับที่เป็นของรางวัลนะครับปลอบใจให้กับหลายๆท่านที่ออกมาแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านเลยแล้วตบมือให้หน่อยครับ
สายไฟ
ล้มล้มยังไม่เท่าไหร่ครับพี่ไฟช็อตนี่แย่
หนักกว่าเก่า
อ่ะโอเคนะฮะโอเคนี่เดี๋ยวก้าวลองโชว์กล้วยให้ดูข้างบนอีกรอบหนึ่ง ต้องต้องให้คนนี้ยกนะต้องให้คนนี้ยกโอเคขอบคุณครับอ่านะครับขั้นตอนต่อบรรยายแผนหรือว่าแนะนำให้ ไม่ต้องแล้วนะครับอ่าโอเค
ขอฝากเจ้าของปุ๋ยนะคะกล้วยเครือนี่
อันนี้มาฝากเลย
ค่ะเอามาฝาก
โอ้โห แย่เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยบ้านผมอยู่กำแพงเพชรนะเมืองกล้วยไข่เอากล้วยไข่มาฝากคนเมืองกล้วยไข่นะแต่ที่สำคัญกล้วยใหญ่กว่าบ้านผมอีกอะนะกล้วยใหญ่กว่าบ้านผมอีกนะครับขอบคุณมากๆเลยครับทางอินเตอร์โปรเทคนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีผลิตภัณฑ์นะครับแจกให้กับทุกท่านเลยนะครับเอาไปทดลองใช้ดูวันนี้ฟังไปแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูว่าเป็นยังไงอย่างพริกได้แบบนี้ไหมนะครับแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งผักต่างๆนะครับพริกผักกะเพราได้แบบนี้ไหมท่านก็ไปลองเอาไปใช้ดูเลยนะครับแต่ส่วนที่มาฟังวันนี้ง่ายๆเลยคือนะครับให้ท่านกลับไปถามผู้นำท่านหรือว่าคนที่ชวนท่านมาเนี่ยนะครับบอกว่าตัวนี้ดีมากเลยนะครับเอ่อเอาไปใช้แล้วลดต้นทุนเนี่ยนะครับ